สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะนี้อยู่ที่โชว์รูมรถ Aston Martin สยามพารากอนค่ะ วันนี้นะคะนี่จะพาทุกคนมาดูรถรุ่นท็อปของ First Century ของ Aston Martin กันค่ะ และรถคันที่นี่พูดนะคะ ก็จอดอยู่ข้างนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นก็คือรถรุ่น Vanquish นั่นเองค่ะ อย่างที่แอนนี่บอกไปนะคะว่ารถรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นตัวท็อปของ First Century ของ Aston Martin ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางแบรนด์ Aston Martin เขาก็มีอายุกว่า หนึ่งร้อยเก้า ปีแล้วค่ะ ในช่วงของ First Century หรือว่าในช่วงของ หนึ่งร้อย ปีแรกของ Aston Martin นะคะ รถรุ่นนี้เนี่ยเขาเป็นรถ top model แต่ในรุ่นของ Second Century นะคะ คันที่มาแทนคันนี้ก็คือ ดี บี เอส Superleggera ค่ะ โมเดลช่วงปี สองพันสอง เขาถูกใช้ในเจมส์บอนด์นะคะ ในภาคของ Die in Another Day ค่ะ
Aston Martin call it the Vanquish, we call it the Vanish.
Oh, very good.
Adaptive camouflage, tiny cameras on all sides project the image they see onto a light-emitting polymer skin on the opposite side. You see, to the casual eye, it's as good as invisible.
แล้วก็ถัดจากนั้นมานะคะก็จะเป็นรุ่นนี้นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยเขาเปิดตัวในช่วงปี สองพันสิบสอง ค่ะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นยุคที่รถคลาสสิกนะคะกำลังมาแรงมากๆแล้วรถคันนี้นะคะก็มีการดีไซน์ผสมผสานศิลปะต่างๆ ได้ออกมาอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แบบมากเลยค่ะ แล้วตอนนี้นะคะกุญแจก็อยู่ในมือของแอนนี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแอนนี่จะพาไปดูความพิเศษของคันนี้กันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะเขาพิเศษมาตั้งแต่เรื่องของกุญแจกันเลยค่ะ กุญแจของรถ Vanquish นะคะ ถือว่าเป็นกุญแจแบบคริสตัลค่ะ ที่มีดีไซน์สวยหรูหรามากๆเลยค่ะ อันนี้ชอบมากๆเลย อันนี้มองว่าเขาเป็นเอกลักษณ์ของรถรุ่นนี้แล้วก็รถในยุคสมัยนั้นมากๆเลยค่ะ ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วค่ะ มาต่อที่หน้ารถกันบ้างนะคะ จากตัวแบชเลยค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าคันนี้ที่นี่บอกไปว่าเขาเป็นตัวท็อปของ Aston Martin ค่ะ โดยปกติแล้วรถรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปของ Aston Martin นะคะแบชตรงนี้เขาจะเป็นสีดำค่ะ ซึ่งรุ่นทั่วไปนะคะเขาจะเป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ และความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้นะคะก็คือทั้งตัวทั้ง body ของเขานะคะ ถูกทำมาจากคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ได้รับคาร์บอนไฟเบอร์มาเยอะที่สุดของ Aston Martin ค่ะแม้กระทั่งรุ่นปัจจุบันที่เป็นตัวท็อปของ Second Century อย่าง ดี บี เอส Superleggera นะคะ เขาได้คาร์บอนไฟเบอร์มาแค่บางส่วนเท่านั้นเอง แต่ว่ารถคันนี้นะคะเขาเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเลยค่ะ ซึ่งชิ้นส่วนที่เราจะสามารถเห็นเป็นลายคาร์บอนไฟเบอร์นะคะ ก็จะอยู่ในช่วงล่างค่ะ และอีกหนึ่งความพิเศษสุดๆของรถคันนี้นะคะ ที่ไม่สามารถหาที่ไหนได้แล้ว เพราะว่าเขา discontinue เรียบร้อยแล้ว เขาไม่ผลิตเพิ่มอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องของเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งเครื่องยนต์ของรถคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์แบบ วี สิบสอง หกจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์แบบ วี สิบสอง เอ็น เอ ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ไม่มีเครื่องเป็นแบบ วี สิบสอง เอ็น เอ แล้วค่ะ เขา discontinue ไปแล้ว หลายๆ คนอาจจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้จะมีเครื่อง วี สิบสอง แต่ว่าจะเป็น วี สิบสอง แบบ Twin Turbo ก็คือเขาใส่เทอร์โบอัดเข้ามานะคะ ดังนั้นเสียงของรถคันนี้นะคะ จะเป็นเสียงที่มีความไพเราะมากๆ แล้วก็มีเสียงถึงความเป็น unique ของ Aston Martin นะคะ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเสียงจากเครื่องยนต์ วี สิบสอง เอ็น เอ นั่นเองค่ะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันค่ะ ทุกคนจะเห็นว่าจุดนำสายตานะคะ ของรถคันนี้จะอยู่เป็นช่วงท้ายค่ะ เพราะว่า Aston Martin เองนะคะ เขาใช้อัตราส่วน Golden Ratio ในการออกแบบค่ะ ซึ่งอัตราส่วนนี้นะคะ จุดนำสายตาของเขาจะอยู่บริเวณด้านท้ายรถมันจะเป็นเสมือนกับว่าเป็นวงกลมก้นหอยนะคะ กลมๆอยู่จะอยู่ด้านท้าย จะทำให้เห็นว่ารถคันนี้เขามีความดูมีแบบชีวิตชีวา มีเส้นสายเส้นนำสายตา เป็นเหมือนงานศิลปะชิ้นหนึ่งที่ดูปราณีตแล้วก็สวยงามมากๆค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะนี่จะพาเข้าไปดูด้านในรถกันบ้างค่ะ ภายในของรถคันนี้นะคะ ถูกตกแต่งแบบสไตล์เรียบหรูดูดีนะคะ คือความเป็น Aston Martin ค่ะ ทุกคนเขาจะไม่ใช่ความหรูหรา แต่ว่าเขาจะเป็นความหรูหราในรูปแบบของผู้ดีอังกฤษสไตล์ผู้ดีอังกฤษนะคะ คือเขาจะแบบไม่ให้มาเยอะๆ แต่ว่าจะให้มาเป็นแบบ ความลงตัวที่แบบดูดีเรียบหรูประมาณนี้ค่ะ ซึ่งรถคันนี้นะคะเบาะของเขาก็จะเป็นสีครีมครีมตัดกับ stitching สีแดงนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือออปชันพิเศษค่ะ จะเห็นได้ว่าหนังของเขานะคะ มีความเนียนละมุนนุ่มมากๆค่ะ เพราะว่า Aston Martin เองนะคะ เขาพิถีพิถันในการเลือกหนังมากๆเลย โรงงานที่เป็น outsource ในการผลิตหนังให้ Aston Martin นะคะ จริงๆแล้วเขามีอายุมากกว่า Aston Martin ด้วยซ้ำมีอายุร้อยกว่าปีเลยค่ะ ซึ่งเป็นโรงงานที่อยู่ประเทศสกอตแลนด์นะคะ นั่นก็คือโรงงาน Bridge of Weir นั่นเองค่ะ แล้วลาย stitching ตรงนี้นะคะ ทุกคนทุกอย่างก็คือของ Aston Martin เป็นงาน handmade เป็นงานทำมือทั้งหมดเลย ชุดงานหนัง หนึ่ง ชุดการเย็บ หนึ่ง เย็บนะคะ ต่อช่าง หนึ่ง คน เพราะว่าฝีมือหรือว่าฝีด้ายของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากัน ดังนั้นเขาจะต้องใช้ช่าง หนึ่ง คนต่องาน หนึ่ง งานค่ะ ปราณีตมากๆเลยค่ะทุกคน อีกหนึ่งความ signature ของรถคันนี้ที่นี่ชอบมากๆนะคะ นั่นก็คือเรื่องของกุญแจค่ะ ตอนแรกอันนี้ได้บอกไปแล้วนะคะว่ากุญแจตัวนี้เป็นกุญแจคริสตัลค่ะ ซึ่งวิธีการใช้งานของเขานะคะ ก็คือเป็นการ insert เข้าไป ซึ่งหาไม่ได้แล้วในรถรุ่นปัจจุบันนี้นะคะ เพราะว่ารถรุ่นปัจจุบันเขาจะเป็นแบบ keyless กันไปแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้คืออันนี้มองว่าอันนี้เขาเป็นความแบบเสน่ห์ของความคลาสสิกมากๆค่ะ ทุกคนคะรถคันนี้นะคะ เป็นรถนั่งแบบสองบวกสองที่นั่งค่ะ ถ้านั่งเอาสบายๆนะคะ ก็คือด้านหน้า สอง คนนี้แหละ แต่ว่าด้านหลังนะคะนี่ว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างของเขาเนี่ยก็คงจะออกมาแบบสำหรับการวางของวางกระเป๋าใบละแพงๆของคุณผู้หญิง หรือว่าวางเอกสาร หรือว่าเป็นแบบน้องตัวเล็กๆจิ๋วๆแบบ อันนี้ว่าถ้าถ้าส่วนสูงไม่เกินสักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบอะยังพอนั่งได้ อีกหนึ่งออปชันพิเศษนะคะที่ให้มาเป็นแบบ Standard Option ของรถรุ่นนี้นะคะ นั่นก็คือเบรกเขาค่ะ เป็นแบบคาร์บอนเซรามิกค่ะ ซึ่งให้มากับตัวรถเป็นแบบ Standard นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่เป็นสายคลาสสิกชอบหารถคลาสสิกไปเก็บ แล้วก็อยากจะได้ rare item ไม่เหมือนใครนะคะนี่ว่ารถคันนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะมาชมตัวจริงของรถคันนี้ ก็สามารถที่จะมาชมได้ที่โชว์รูมรถ Aston Martin นะคะ ซึ่งเขามีทั้งหมด สอง สาขานะคะ นั่นก็คือสาขาพระรามสามแล้วก็สาขาที่สยามพารากอนชั้น สอง ตรงนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะทุกคน Aston Martin Bangkok เขาเป็น dealer Authorized Dealer เดียวในเมืองไทยค่ะสำหรับ อี พี หน้านะคะนี่จะพาไปดูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามชมนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบ อี พี นี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับอันนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย